วันนี้มาอัปเดตงานพร้อมตอบคำถามของหลายๆท่านที่ถามคำถามซ้ำๆเดิมๆเข้ามาบ่อยๆนะครับเพื่อเป็นความเข้าใจให้กับทุกท่าน งานกันสนิมที่ร้านขัดให้ก่อนไหมถ้ารถพี่เป็นสนิมเยอะอย่างคันนี้ไทเกอร์ครับของพี่แบงค์ครับคันนี้มาพ่นกันสนิมสูตรอะคริลิกของ ที โอ เอ ชินโตะนะครับขัดให้ก่อนครับผมแต่จุดไหนที่มันดีๆอยู่เห็นไหมจุดเนี้ยดีอยู่เราก็ไม่ได้ขัดนะครับของที่ดีอยู่แล้วเราจะไม่ไปขัดนะครับแต่ช่วงชัดซีหลังซุ้มล้อหลังเนี่ยมันรับภาระหนักในการแบบว่าตะกุยดินตะกุยหินนะครับมันก็จะเป็นรอยกระท้อกระท้อแล้วมันก็เป็นรอยสนิมค่อนข้างเยอะเราก็ขัดให้ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับถ้าใครดูตั้งแต่ต้นส่วนที่สองล้างให้ไหม ต้องล้างมาเองหรือเปล่าล้างช่วงล่างเนี่ยล้างละเอียดแค่ไหนตามที่เห็นเลยครับคันนี้ Honda Jazz นะครับก็ยกขึ้นล้างให้หมดนะครับตามซอกตัวถังต่างๆใต้รถเนี่ยมันก็จะมีซอกเล็กๆน้อยๆแล้วก็กวาดให้หมดทุกจุดทุกส่วนจริงๆเลยขึ้นลิฟต์ล้างอย่างนี้ก็จะล้างง่ายมากขึ้นนะครับมันล้วงได้ถึงทุกซอกแล้วเห็นตัวบังแข้งของแจ๊สไหมบังแข้งของแจ๊สเป็นแผ่นเบ้อเร่อเลยเราก็ต้องแกะลงมาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวล้างถึงเหล็กข้างในไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่โอเคนะครับซึ่ง Honda Jazz นั้นก็ของคุณแต้วก็เลือก ที โอ เอ Shinto สูตรอะคริลิกเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตตอนพ่นอีกทีหนึ่งส่วนคันนี้ครับรถป้ายแดง All New D-Max ของพี่ดิวนะครับคันนี้สวยๆเลยเอามาทำสองอย่างนะครับนั่นก็คือพ่นกันสนิมนะครับสูตรชินโตะคันนี้ให้พ่นท่อด้วยนะครับเป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยบอกว่าพ่นท่อได้เลยน้องเอ้ยก็จัดไปครับทั้งดุมล้อซุ้มล้อพ่นท่อให้ครบแล้วไม่พอนะครับคันนี้พี่เขาก็แต่งฝา Kevlar มาแล้วก็ให้เราทำเคลือบแก้วเพิ่มไปด้วย อย่างนี้ที่ร้านเรียกว่า combo set นะครับก็คือทำพ่นกันสนิมด้วยนะครับแล้วก็ เคลือบแก้วด้วยนะครับถ้าทำสองรายการเนี่ยเราก็จะมีฟรีเรื่องของสปากระจกรอบคันให้ล้างห้องเครื่องให้นะครับแล้วก็ดูดฝุ่นภายในอบโอโซนให้ซึ่งอย่างของพี่ดิวเนี่ยเป็นรถป้ายแดงอยู่ถ้าวันเนี้ยห้องเครื่องยังใสยังไม่ได้ล้างไปไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไปในรอบที่เช็คงานเรื่องของการเคลือบแก้วเนี่ยเข้ามาถ้าห้องเครื่องมันสกปรกแล้วใช้สิทธิ์ตอนนั้นได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ทันทีก็ได้เพราะรถป้ายแดงมันยังใหม่อยู่ไง ส่วนคันสุดท้ายนี่ครับ Honda Civic ของพี่ไมตรีครับรถก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่นะครับพี่เขาก็รักรถก็อยากจะเอามาดูแลไว้ตั้งแต่มันยังไม่ได้มีสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมอะไรนะครับดูแลตั้งแต่ใหม่ๆเนี่ยแหละดีก็เอามาให้เรานะครับไว้ใจให้เรา จัดการ combo set เช่นกันนะครับก็คือพ่นกันสนิมนะครับแล้วก็ เคลือบแก้วให้แล้วก็อันนี้ก็รอพี่ไมตรีมารับกลับบ้านนะครับก็ตรวจสอบงานทุกอย่างผิวสวยกระจ่างใสตอนนี้ดำแววฉ่ำเลยสบายใจได้ครับกลับไปบ้านช่วงล่างก็ปลอดภัยจากสนิมแล้วก็ผิวก็สวยโอเคไปละ